ขึ้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับยังคงมีค่าฝุ่น PM 2.5 พุ่งสูงอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นผลมาจากปัญหาหมอกควันไฟป่าทั้งจากในพื้นที่จังหวัดเองและพื้นที่ใกล้เคียงครับ โดยหลังจากผ่านพ้นช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่าฝุ่น PM 2.5 ในจังหวัดเชียงใหม่กลับมาพุ่งสูงอีกครั้งโดยในตัวเมืองเชียงใหม่เมื่อช่วง 6 โมงเย็นที่ผ่านมาครับวัดค่าฝุ่น PM 2.5 ได้ที่ 36 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรสำหรับค่าฝุ่น PM 2.5 สูงที่สุดในช่วงเช้าวัดได้ 79.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรดัชนีคุณภาพอากาศพุ่งไปอยู่ที่ 201 AQI รองลงมาอยู่ในระดับสีส้มคือที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองตำบลช่างเคิ่งอำเภอแม่แจ่มตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวตำบลสุเทพอำเภอเมืองและที่ตำบลหางดงอำเภอฮอดตามลำดับนะครับและจากข้อมูลในเว็บไซต์ IQ Air จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีคุณภาพอากาศแย่เป็นระดับที่ 4 ของโลกโดยสภาพบรรยากาศในตัวเมืองยังคงมีหมอกควันปกคลุมอย่างต่อเนื่องซึ่งสาเหตุมาจากไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าของจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงโดยในช่วงบ่ายพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่พบจุดฮอตสปอตจำนวน 9 จุดด้วยกันมากที่สุดอยู่ที่อำเภอฝางจำนวน 5 จุดครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ